โอเคทุกคนนะวันนี้ทำการมาปั้นตัวแปลกท้าสู้ลูกกิวนะทุกคนทำการปั้นตัวละครแปลกๆนะมาท้าสู้ลูกกิวที่ on อยู่ตอนที่ผมอัดคลิปเลยนะทุกคนเป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบสองของวันที่ ยี่สิบสี่ตุลาคมนะใครจะเป็นคน on อยู่ก็ไม่รู้นะฮะทุกคนตัวละครที่ผมจะนำไปท้าสู้นั่นก็คือไม่มีอะไรทุกคนหน้าพุดดิ้งนะหน้าพุดดิ้งตรงไหนเนี่ยนายมันหน้าเจ้าเล่ห์ครนี้ผมทำการปั้นเล่นนะค่าพลังคือสองล้านห้านะทุกคนโจมตีคือสี่แสนเนาะส่วนนี้คือของอัพสองดาวเรียบร้อย อาวุธคือผมก็ไปขโมยของจากฮาเดะมาหาทุกคนความกล้าไปลุยดีกว่าทุกคนเสียงมาแปลกไปขออภัยทุกคนพอดีว่าเป็นบอทนะเอาล่ะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะ on อยู่ไหนเมอร์ซี่คันจังที่ดีของวันนี้คือเมอร์ซี่แล้วเหรอเดี๋ยวนะทำไมเมอร์ซี่มันเยอะจังเลย ว่า on คนเดียวเองอะเอมาแฟมอีอีในเมื่อคนมันน้อยเนี่ยผมทำการท้าสู้คนนี้ active ดีแล้วกันนะ มาเลยมาทำการเริ่มเลยแล้วกันนะมาผมขอทำการเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยแต่ผมลืมเอานั่นออกอะโอ้แผ่นเลือดเย็นไม่เป็นไรมั้ง เออ โอ้โห เรียบร้อยแน่โอ้ดูทรงแล้ว เรียบร้อยฮะเพราะว่าไม่น่ารอดเดี๋ยวเอาแผ่นเลือดเย็นเอาก่อนได้นะออกไปซะไม่ล่ะมาทุกคนมาทำการเริ่มใหม่แล้วกันนะเมื่อกี้ถือว่าไม่นับแล้วกันฮะทุกคนมาคนอ้าวหายเดี๋ยวนะเขาหายไปแล้ว โอ้เมื่อกี้ผมแค่หยอดเล่นเองนี่ไงทุกคนพาสู้เลยกันมาโอ้กาโร่เขียวนั่นเลย น่าสนใจนะเอากาโร่ไปท้าสู้นั่นได้ดีอยู่แต่มันไม่ใช่ตัวแปลกไงมา เอานะตัวนั้นผมอยู่ข้างหลังไงถือมีดอีโต้สองอันเตรียมนาเลยกันใส่โซลิดล่างสองนี่ล่ะตายหนึ่งตัวฮะเฮ้ย อ๋อ แสดงว่าคนนี้เขาเล่นจริงฮะเพราะว่าเขามีนั่นด้วยนะตีทำนาแล้วกันนะโอ้โหน่ากระหวานเอามาถูก โอ้โหสะท้อน damage ด้วย เอานะพุดดิ้งแมนจะท่าไม่ตายเลยมวนมีดใหญ่ สี่ล้านแล้วคนต่อไปก็คือเมอร์ซี่ฮาร์เดอร์นะทุกคนนี่ไงออกพอดีเลยโอ้โหเหมือนว่าจะรู้ว่าผมมานะโอ้โหไม่ไหวเลยมังกรยานอย่างกับว่าเขารู้ว่าผมจะมาอัดพอดีเลยนะทุกคนมาคน active ดีสุดมาละ ไม่รู้ว่ามันนับว่า active ดีสุดหรือเปล่านะ โอเคค่ะขวาสีเงามาฮะทุกคนใส่โอเคพุดดิ้งแมนโอเคยังมีหลอดเลือดอยู่เนาะแล้วก็สามต่อเนื่องมา แผ่นเลือดเย็นขอทำงานมาพวกอาชิร่ามาปึ๊บปังหนึ่งทีทอน damage ขึ้นไปอ๋อแล้วก็ super momentum มา ว้าวผมทึ่งเนื้อเนี่ยเมื่อกี้ที่เงียบไป ทึ่งที่เขามีไอออไม้อะ ก็คล้ายออไม้อยู่นะแต่มามาฮะพลังงานหมดอะซี่หน้าผมแอบเอาคิงมาด้วยดีกว่าแต่พลังงานเล่น มาเลยนี่ล่ะห้าล้านหกแสน damage โทตาหนึ่งตัวนั้นก็ทำเป็นการโจมตีใส่โซนิกหนึ่งต่อเนื่อง นี่ก็ร้องเพลงให้พุดดิ้งแมนฮะ เออ speed อย่านำด้วงมากนะ ก็ไล่ตีไล่ตีโอเคต่อต่อเลือไปแล้วต่อธรรมดาใส่ดวงตายเรียบร้อยฮะ แล้วก็ไปเลยมัวมีบใหญ่ เรียบร้อยฮะจีน้อยเกือบตายนะทุกคนแล้วก็ไล่ตีใส่ดาชายหนึ่งตัว เฮ้ย damage เมื่อกี้โคตรสวยเลยแล้วก็ฟุยไข่เย่เด็ด ไม่ได้เห็นนานแล้ว ไม่มีอะไรหนึ่งล้าน damage ทุกคน ไล่ตีใส่ไททันมาสเตอร์มาหนึ่งทีแล้วก็ลาก่อนนะนะชาย เอ้ยคุยกับลามะม่วง นี่ล่ะยังไม่ตายเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องเนี่ยเอาล่ะนะดาชายรับไปซะ นี่ล่ะนี่โอ้โห มันตีแค่นี้เดียวอะไรนะทุกคนงั้นเราทำการ ปิดฉากด้วยท่านี้ด้วยกันแต่ว่าไม่น่าปิดฉากหรอกดูหลอดเลือดมาทอมาเตอร์ดิโอ้เป็นแถวเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ตาย ตามสนิทตายก่อนแล้วกัน ไม่มีสิบเก้าล้าน damage ทุกคนเกือบตายหนึ่งตัวนะเพราะมันติดโล่เรียบร้อยตายเรียบร้อยปะ ข้ามเลยด้วยกันเพราะว่าไททันมาเตอร์เลือดเป็นวาขนาดนั้นสู้น่าจะนานน่าดูนะแต่ว่าไททันมาเตอร์ผมเลือดเยอะกว่าไงน้าชายคุณเป็นคนที่โชคดีมากนะที่มามาพอดีเลยฮะ เดี๋ยวผมแพ้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะ ไหน มันมันมีสองตัวแล้วเลือดในฮอลมาเตอร์ผมเยอะกว่าไม่ใช่เหรอนี่แพ้ได้ไงวะใช่มันเถอะโอเคทุกคนนะคลิปหน้าอยากให้ผมปั้นตัวละครอะไรแบบปั้นตัวแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคนถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่ผมทำแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ทำซ้ำนะทุกคนเพราะว่ามันทำไปแล้วเนาะ โอเคฮะครั้งหน้าก็อาจจะเป็นปลาหมึกทาโกยากิแล้วคนนี้ก็ได้
Okay.
โอเคฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับผม
俺の他にもいたのか。